ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับ
อ่า ได้เลยครับ
ให้หนึ่งอาทิตย์เลยครับ ให้ถึงวันที่สิบเลยครับ
งวดที่แล้วมันสวยไหม
เจ็บใจมาก
เซนส์มันคลาดเคลื่อนไปนิดนึง
ไม่มันมันบอกแล้วมันต้องเว้นอาทิตย์อ่ะ
เว้นอาทิตย์หรือ
เว้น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 งวด
ใช่
มีลิปติดฟันนะ ครับเดี๋ยวผมเป็นสองคนให้
อันไหนลองแกล้งเป็นสองคนที่ไหนไหนยืนแล้ว ลองลองเป็นลองเป็นติวเตอร์สิ
เออ คุณติวเตอร์ก็ซื้อตามคุณยิมแหละครับ
รอบ
แต่ก็ซื้อซื้อแล้วก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เลย
รอบนี้กี่สิบใบ
อุ้ยรอบนี้ซื้อเยอะมาก <laughs> แต่ไม่ถูกเลย แต่แบบก็ก็ใช้ก็ใช้ยอดจากที่ถูกตอนตอนครั้งก่อนแล้วมาซื้อครั้งนี้ก็เลย
หมื่นนะ
ก็หนึ่งหมื่นก็ ก็ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
พูดไปเรื่อยกัน
ไปเรื่อยอยู่
สามสิบใบ
วอร์มเครื่อง
ไม่ถูกเลย
เราสามสิบล้าน
อยู่แล้ว
เออวอร์มเครื่องนะ มีเลขไหมมีแบ่งพวกพี่รวยบ้างไหม
ผมใช้เซนส์นะฮะ
กักแล้วอันเนี้ยกักแล้วเออ
เลขเคลื่อน
ปุ๋ยก็บอกเยอะเคลื่อนหมดเลยอาทิตย์ก่อน ครั้งก่อน
เราจะไม่ถูก พร้อมไหมจ๊ะ อ่ะทั้งสองคนค่ะพี่เจตคนกลางเนาะวันนี้ได้มาดูพร้อมๆกับแฟนๆด้วยเออเป็นยังไงบ้างพูดถึงงานวันนี้สักหน่อย
ครับ รู้สึกตอนนี้ยังตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าก็ตอนเช้าก็มีrun run blocking แล้วก็เห็นรูปต่างๆ ที่ขึ้นรู้สึกว่าแบบมันมันเหมือนเราอยู่กับยักษ์มากเลย
ฮะ
เหมือนแบบ
อยู่กับ
แบบในรูปเราตัวใหญ่มากแล้วเรารู้สึกแบบอุ้ยมันสวยมากเลย แล้วก็หลังจากที่เห็นเอ่อทีมทีมงานตัดต่อหรือว่าอะไรก็ก็แอบเห็นบ้างแบบแค่ฟังฟังเสียงเฉยๆก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆแบบ อยากดูมากๆเพราะว่าแบบรอดูรอคอยมานานมากๆเหมือนกัน แต่มันก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ
ครับผมผมก็ตื่นเต้นมากเพราะว่า ใจสั่นแบบมาหลายวันแล้วแบบนอนไม่ค่อยหลับบ้าง วันนี้ก็จะได้ดูพร้อมกับทุกคนแล้วครับ ก็ตื่นเต้นมากครับผม
เพราะว่าเรารอคอยวันนี้วันที่แบบเป็น part ของเราแบบจริงจังเต็มตัว
เรียกว่าผมก็อยากดูผลงานที่ตัวเองทำที่ถ่ายมาตลอด สอง เดือนด้วยว่าแบบออกมาแบบตัดต่อแล้วใส่ซับแล้วต่างๆ จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบอยากเห็นนะเราเราก็อยากดูเป็นคนชอบดูตัวเองเป็นอะไรไม่รู้ครับชอบดูตัวเองแบบมัน มันก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่ชอบดูตัวเองครับ ก็เลยแบบอยากดูมากๆเลย เห็นเมื่อกี้มีเขาก็ยังเช็คเทปต่างๆ อยู่ว่าแบบมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไหมเราก็แบบเฮ้ยซีนอะไรเนี่ยแต่แบบได้ยินเสียงนะแต่แบบเห็นซับกันได้ยินเสียงมากขึ้นก็คือการมีซับตัดต่อหรือว่าต่างๆ มากขึ้นรู้สึกว่าเหมือนเห็นเค้าโครงของเรื่องราวว่าจะไปยังไงแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากเห็นกับตามากกว่า
อ่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวแบบไหน
ครับ comedy ครับ
อ่า
มันเป็นเป็น comedy
โรแมนติก comedy แล้วกันที่จริงมีหลายแนวมากดราม่าก็มีครับผมก็
อุ้ยจริงปะเนี่ย
เอ้ยไม่ไม่จริงครับไม่จริง
เรียกว่ามีมี
<laughs> ครบทุกรส
ครบรสให้ทุกคนได้แบบอินตามกันไปจนจบนะฮะ
เออ เออถ้ามันโรแมนติกมันจะโรแมนติกขนาดไหนเออ
ส่วนตัวเราก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่อะไร
spoil นิดนึงเอ
อ่
เงี้ย
อ
าต้องรอดูครับจริงๆมีทุก
แต่ให้ให้เขา เดี๋ยว
อี พี เลยโรแมนติก
อ่า
แต่มีจะมีเอ้ยอืมมันจะก็มีขมบ้างธรรมดาชีวิตคู่
เราเรา
โอ้ยชีวิต
<laughs>
ก็มีประจำขมๆอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่โรแมนติกเนี่ยต้องให้เขาพูดเพราะเขาแบบเข้าหาเราเยอะอะไร
เออ
ใช่
เงี้ย
เอ้
เราก็เป็นน้องไม้ก็เป็นแบบฝั่งเข้าเข้าหาตลอดแต่เขาก็ไม่รู้ตัวไงก็แบบเขาก็เป็นรับบทเป็นสาววายแบบชอบไปจิ้นกับคนอื่นเงี้ย
ย
<laughs>
รับบทเป็นสาววายนะฮะรับบทเป็นสาววาย
เออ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 
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อี พี หนึ่งจะมีฉากที่แบบจิ้นกับคนอื่นหรือยังอะไรเงี้ยยังไงก็ต้องรอลุ้นกันเหมือนกันครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะตัดจนถึงท่อนไหนอะไรเงี้ย
อืม อืมแล้วดราม่าล่ะมันเศร้ามันอะไรยังไง
หุย
ก็มีบ้างแต่
อันนั้นต้อง ต้องรอติดตามมากกว่าอีกอีกอีกยาวไกล
ใช่
เออ
อาจจะยังไม่มีแบบในช่วงแรกครับผม
อืมอืม
Comedy อะค่ะ comedy
comedy โอ้โห
ตั้งแต่ช่วงแรกเลยฮะ
ทุกซีน <laughs> ทุกซีน
ตั้งแต่ ตั้งแต่เปิดฉากเลยรอดูเลยเพราะมีการพากย์เสียงหน่อยๆเพลง
เปิดฉากเลยเหรอ เออ
voice ต่างๆอะไรเงี้ย
เออเออเออ
มีไปขายหน้าซีนปะคะไปขายหน้าเซตไหม
เออมีไอเดียอะไรอย่างเงี้ย
มุกเบอร์มุกแล้วอะไรอย่างงี้
ถ่ายหน้าเซตถ่ายหน้าเซต
อืมมีไหม
หมายถึงว่าเออเออเออ
มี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  ถ้าถ่าย
ปกติเขาชอบให้เราเล่นแบบเล่นเล่นเกินไปนิดนึงด้วยให้แบบ improvise บ้างหรือว่านิดๆหน่อยๆแต่ส่วนมากจะการขำไม่ค่อยได้แล้วก็แบบ
อืม อืม
ใช้แบบหลาย take
ส่วนมากก็
take เยอะสุดเท่าไหร่
อะไรนะ
take เยอะสุดเท่าไหร่ที่เราบอก
เฮ้ยแต่ก็ไม่ไม่เยอะมากครับมันมันจะมีบางซีนที่มันมีความแบบ comedy มากๆแล้วแบบเอาจริงแบบแค่มองหน้ากันแบบหลุดขำแล้วอะ
เรียกว่าซีนซีนนั้นเป็นซีนที่ถ้าเกิดเป็นซีนที่ถึงถึงจุดแบบจริงๆมันก็จะหลุดขำมาเนี่ยคนนี้หลุดหลุดหลุดหลาย take มากหลุดขำผมเนี่ยเพราะผมเล่นๆไปแล้วเขาก็ขำผม
อืม
อุ้ย
เขาจินตนาการเงี้ย
พี่เจดก็ขำเหมือนกัน
ไม่เราหลุดก่อนเลยเราแบบ
เออ
ใช่แบบ
เราเราหลุด
จังหวะที่มันแบบมันหลุดแล้วมันมันเอากลับมายากมันจะแบบต้องใช้สมาธิแบบกลับมา
อย่า ต้องต้องรอดูในเอ่อเบื้องหลังด้วยนะมีมีมีเก็บเก็บไว้อะ
อืมอืมเป็นไงบ้างกับการทำงานกับซีรีส์เรื่องนี้
รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าตั้งใจมากๆเพราะว่าเหมือนเราก็อยากพัฒนาตัวเองไประหว่างเอ่ออายุช่วงอายุอย่างเงี้ยก็พยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่เรียนรู้แล้วก็ก็ก็อยากเห็นผลงานแล้ว
อ่ะเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ
stop ไว้
มันอร่อย
พอดไว้นะพอดไว้พอดไว้
กล่องมันอร่อย
อ่า
ก็มาแล้ว
เออเอออ่ะ
ครับถึงไหนแล้วนะฮะ
เราบรรยากาศบรรยากาศการถ่ายทำลูกความยากง่ายอะไรอย่างเงี้ยลูก
ความยากจากจากที่ผมรู้สึกก็คือมีมีมีช่วงตอนไปการรู้สึกว่าเหมือน energy เรา drop กับการพักผ่อนที่นู่นนิดหน่อย
<laughs> อ่าทำไมถึงพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าอะไรอ่ะ
จอยเหรอ
มีพักผ่อนไม่เพียงพอด้วย
อ่าทำไมอ่ะเราก็ไปถึงก่อนนี่
อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง ถึงก่อนนอนก่อนแต่มีคนนอนนอนหลับก่อนผม
อ่า
แล้วผมก็ไม่ได้หลับเพราะเขาทำผมนอนไม่หลับ
ผมนอนดิ้นครับผมนอนดิ้น
อันนี้อันนี้นี่ผมได้พูดออกไปหรือยังเนี่ย
นอนนอนดิ้นครับ
พูดเนาะ
ยังยังไม่ได้เล่าใช่ไหม
อย่างเล่าเลยเล่าเลย
ยังไม่ได้เล่า
ยังไม่ได้เล่าหรอ
เล่าได้เลย
ยังไม่ได้เล่าเลย
เมื่อวานมีไปถ่ายรายการมาแล้วก็เลยเล่าไปนู้นก็เลยไม่รู้ว่านึกว่ายังไม่ได้เล่าอะไรแต่ว่าผมผมผมยังไม่ได้เล่าใช่ไหม
อ่าเล่าเลยลูก
อ่า เช็ดลิปโอเคคือว่าอย่างนี้ฮะอย่างนี้คือผมเนี่ยขับรถไปเองเพราะว่าต้องต้องการที่จะไปถึงจุดหมายเพื่อพักผ่อนก่อนผมก็เลยขับรถไปเองเลยขับไปการอ่ะสามชั่วโมงครึ่ง
อืม อ่า <laughs>
ขับขับขับไปพอไปถึงปุ๊บทุกอย่างมันแบบบรรยากาศมันน่ากลัวมาก
เออ
ผมขับลงเขาเองแล้วแบบมันมืดมากแต่ใจผมต้องสู้ใจผมสู้มากแล้วก็พอเข้าไปถึงผมต้องไปเช็คห้องทุกอย่างเองเพราะว่ามันเป็นบ้านไม้แล้วมันแล้วทีมงานบอกว่ามีตุ๊กแกทุกห้องผมก็แบบรู้ไหมก่อนที่ทุกอย่างจะจะได้จะได้นอนบนเตียงอ่ะผมผมเนี่ย
ฮะ ไปไล่ตุ๊กแกหรือว่าไง
ต้องไล่เช็คตุ๊กแกให้จริงเพราะเรานอนด้วยกันแล้วแบบผมเนี่ยเข้าห้องคนแรกใช่ไหมผมก็ต้องเฮ้ยคือแบบคืออยู่คนเดียวแล้วแบบอยู่คนเดียวอ่ะแล้วต้องตามหาตุ๊กแกก่อนอย่างแรกไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงไหนไม่รู้แล้วจ้าเอ๋กันเดี๋ยวตายพอดี
จริงวะ ฮะ
ก็เลยแบบอย่างแรกตามหาตุ๊กแกอย่างที่สองตามหาผี
เออ
อุ้ย
มันจะมี
ไม่มีไม่มี
กลัวผีก็เลยแบบปิดทุกสิ่งทุกอย่างว่าตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วเพราะที่นั่นผีเยอะอืม
เรื่องเล่าเรื่องเล่า
มีเรื่องเล่าเยอะ
ใช่
เรื่องเล่าเยอะและ
เราจิตไม่แข็งด้วยไงแบบ
ใช่คนทักผมเยอะผมก็เลยจิตไม่ค่อยแข็งแล้วก็อันนั้นไม่พอนะแล้วผมเนี่ยก็เตรียมตัวทุกอย่างอาบน้ำเรียบร้อยนอนเขามาถึงประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มนิดๆผมก็นอนก่อนใส่หูฟังแล้วก็เปิดเพลงกล่อมนอนประมาณสิบสี่เอ้ยสี่สิบนาทีเปิดสองคลิปเพราะยังนอนไม่หลับผมก็เปิดเปิดแต่เขาหลับ
อ่า ผมหลับก่อนผม
เขาหลับก่อน
ผมมาถึงที่หลังแล้วผมก็ทำอะไรพอออกห้องน้ำมาเขาก็หลับไปแล้วเงี้ย
ผมผมนอนแต่ผมยังไม่ได้หลับแต่เขามานอนต่อ
ใช่ ผมก็มานอนแล้วแบบผมก็ฟังเพลงไป
อืม
แล้วสักพักผมหลับ
เขาหลับเขาก็ฟังเพลงผมก็ฟังเพลงแล้วผมเนี่ยฟังเพลงใช่ไหมผมหลับตาอยู่เตียงขยับเตียงสั่นผมเชี่ยโดนแล้วกู
<laughs> โดนแล้ว
โดนแล้ว หนึ่ง รอบที่สองมาอีก อะไรกันแน่รอบรอบที่สามผมลืมตาดูแล้วผมก็สังเกต แล้วผมก็เห็น เท้าเขาขยับ
เออ
แบบทำที่ที่สาเหตุทำให้เตียงขยับ
เออ
แล้วเป็นอย่างนั้นมาประมาณหนึ่งชั่วโมง จนผมได้นอนตีหนึ่งกว่า ผมนอนประมาณตีหนึ่งกว่าเพราะผมเริ่มนอนประมาณสี่ทุ่มแล้วแต่ผมหลับอีกทีประมาณ
เอาไหม
ฮะ
นอนตีหนึ่งอ๋อ
ไม่เริ่มเริ่มฟังเพลงตั้งแต่
เริ่มใช่
เริ่มนอนแต่ยังไม่หลับ
ใช่แต่นอนไม่หลับความจริงอ่ะมันจะเข้าเข็มแล้วแบบมันจะแบบ
เขา
แล้วได้มันก็หลุด
เขา
คือมันจะหลับ
เขาเข็มแล้วได้ก็หลุด
ได้ก็หลุดแล้วก็ตื่น
ไม่ใช่ เดี๋ยวมันจะไม่จบมันยาวมาก
อ๋อ
คือแบบคือ
คือรายละเอียด
คือผมแบบ คือ
คือรายละเอียด
คือผมแบบเข้าใจแบบกำกำลังจะหลับแล้วแบบ
เออ
ตึง
แล้วผมก็ตื่นเป็นอย่างเงี้ยมาหนึ่งชั่วโมง
เออ
ทุกๆประมาณไม่เกินห้านาทีเขาขยับเตียงผมตลอด
ไม่อาจจะเป็นช่วงแรกที่เราแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นไงเราอาจจะกำลังฝันอยู่ใช่แบบ
เขาฝันมาหนึ่งชั่วโมงแบบ
อันนี้ความในใจนะ
อันนี้คือ
ความใน
เป็นความ
อัน
ใจ
ในใจของเราที่เราอยากบอกเขาแล้วนะ
นี้คือเรื่องปกติเลยผมเป็นคนนอนดิ้นตั้งแต่เด็กเลย
คือผมไม่รู้ตอนนั้นผมแบบผมผมตื่นมาผมเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วผมอัดคลิปเลย
เออ
อัดคลิป
เขามีหลักฐานนะ
กลัวเป็นกลัวผมโม้คนเดียวแล้วเดี๋ยว เอ อาร์ บอกไม่จริงไม่จริงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมไม่มีคนช่วย
โอ้โห ตื่นมาเขาไปฟ้องทุกคนเลยว่าแบบโอ้โห
ไม่ผมฟ้องตั้งแต่ตอนตีหนึ่งเลยว่า เนี่ยเตอร์นอนขยับผมไม่ได้นอนเลย
<laughs>
แล้วผมก็ส่งคลิปไปด้วยตอนเช้าแต่ไม่มีใครตอบผมเลยเพราะทุกคนหลับทุกคนหลับหมดแล้ว
แล้วทุกคนก็หลับ
เหลือผมอยู่คนเดียวทุกคนตามหลังผมมาผมมาถึงก่อนแต่ผมได้หลับคนสุดท้าย
เออ
แล้วผมต้องตื่นตีห้าผมก็ แล้วตอนตื่นตีห้าไม่พอนะ
โอเค
ผมเนี่ย ระหว่างทางผมออกห้องมาก่อน ทุกอย่างมืดมากผมก็เดิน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 โดนหลงอีกเพราะรีสอร์ทมืด
ทำไมเราไม่อยู่ในห้องตรงนั้นล่ะเรา
อ่า
คือ
เดินออกไปทำไม
คือ
ต้องไปกินข้าว
เราเราต้องไปกินข้าวฮะแล้วก็เดินกับ กับพี่ไออีกหนึ่งคนเดินไปสองคนนะเดิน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 ไป เหมือนเข้าค่ายลูกเสือยัง
โอเค
เหมือนเข้าค่ายลูกเสือแล้วแบบ เข้าค่ายลูกเสือแล้วแบบเดินเดินไปแล้วก็เจอกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองทุกคนหลงกันหมดแล้วเหมือนผมเดินไปแล้วแบบไปเจอกลุ่มนี้อ่าเข้ามาเข้ามามาเดินด้วยกัน เดินเดินไปอีกไปเจออีกกลุ่มหนึ่งเหมือนแบบ เหมือนรวมขบวนกันแล้วก็ถึงค่อยเจอแบบเป้าหมายที่ไปกินข้าวเพราะไกลเหมือนกัน
แสดงว่าซีรีส์เรื่องนี้ไม่ไม่ได้ยากที่การถ่ายทำ
เหนื่อยมาก เออ
อุปสรรคต่างๆการพักผ่อน
ยากจากการนอน
และแผนที่
คือเรียกว่าเราใช้การเตรียมตัวเยอะ
เออ เออ
โอ้โห วันนั้นนะผมตื่นไปแบบมีแต่คนทักว่านอนสบายไหมโอ้โหพี่เออาร์ทักก่อนเลยเมื่อคืนนอนสบายไหมเตอร์โอ้โหนอนสบายมากครับไม่เจออะไรเลยเงี้ย ไปหาพี่แต่งหน้าก็ทักอีกอ่ะเราก็งงทำไมมีแต่คนทักแบบนี้
ไม่เรียกว่า เอ อาร์ หลอกถามว่าเตอร์เนี่ยนอนสบายไหม <laughs> แบบเป็นไงเพราะเพราะยิมอ่ะนอนไม่หลับแล้วเขาก็ถามเตอร์นอนนอนสบายไหมเตอร์บอกว่าอุ้ยสบายมากหลับไม่มีอะไรนะอะไรเงี้ยแต่เขาอะขยับเตียงผมทุกทั้งคืนอะไรเงี้ย
สบายมากเลย
แล้วเกือบกอดดึงหมอนผมไปด้วยตอนกลางคืนแบบ
อ้าวจริงเหรอ
นอนอร่อยมากนอนแบบ
<laughs>
นอนแบบอร่อยมากผมดูสีหน้าเขาแบบ แล้วนอนแล้วขยับขา
เออเออเออ
อย่างเงี้ยผมว่าอ๋อ
แล้วเราได้อะไรจากการไปการครั้งนี้
ครั้งนี้เหรอวิวสวย
อ่า
เออ นี่ยังไม่เข้าซีรีส์เลยนะ
เข้าซีรีส์เลย
มีซีนสำคัญด้วยในซีรีส์ครับผม
นี่นี่การกำลังเข้าซีรีส์เลยฮะ
<laughs> เฮ้ยเรายังไม่ได้พูดถึงซีรีส์เลยเหรอ
เรียกว่าเป็น intro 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 ก่อน
เออเออเอา intro intro
เข้าปุ๊บวิวสวยบรรยากาศตอนวิวตอนเช้ารู้สึกมันสงบแล้วแบบบ้านไม้สวยจริงๆรู้สึกว่าเป็นเป็น feeling ที่แบบเวลาอยู่อยู่ต่างจังหวัดมันจะรู้สึกสงบเงียบดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบผ่อนคลายด้วยรู้สึกสนุกครับ
ก็อยากให้แฟนๆได้มาเห็นซีนนี้เหมือนกันเนาะ
ยากยาก
อยากมากเพราะ
มันคือซีนอะไรพอจะแบบ
มัน
บอกนิดนึงได้ไหม
ที่จริงถ้าเป็นแฟนนิยายน่าจะรู้ว่าซิน่าจะเป็นบ้านของไม้ครับผมก็ไปเจอพ่อแม่ไม้
ใช่ อุ้ยพ่อแม่ผมพ่อเขาเนี่ยผมอยากเจอนานมาก
อ่ะ spoil หน่อยพ่อเขาอ่ะ
อ้าว น่าจะยังไม่มีใครรู้ผม
ใช่พ่อของไม้อ่ะคือ
เอาพ่อ
ไม่
เขา
ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
spoil กันไป
เราค่อยไปลุ้นไงเราค่อยไปลุ้น
อ่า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 
ค่อยไปลุ้นค่อยไปลุ้นแต่ว่าเป็นคนที่ผมเนี่ย อาจจะเรียกว่าเป็น รุ่นพ่อผมเลยก็ได้อะไรเงี้ย
เอาก็เขาเล่นเป็นพ่อ
ตัวพ่อ ก็รุ่นพ่อ
เรียกว่า
ไม่เขาหมายถึงแบบ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ความเชื่อความอะไรเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวคนรู้หมดโอเคตามนั้นเลยครับ
เออเออ
เรียกว่าผมอยากให้คนมาเห็นซีนนี้เพราะว่ามันภาพเราเก็บแบบ ตากล้องผมอยู่ตรง ริมแม่น้ำมันอยู่ข้างล่างแล้วผมอยู่แบบข้างบนบนสะพานอะไรเงี้ยดูเก็บหลายมุมมากรู้สึกสวย
แสดงว่าเรื่องนี้ห้ามพลาดเลยเนาะเพราะมันมี
อุ้ยพลาดไม่ได้เลยอันนี้ขนาด อี พี จบนะนี่ขนาด อี พี จบแต่ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึงแบบจบมันมันมีความสำคัญในทุกๆ
เออ
อี พี แบบมากเหมือนกันเพราะเราก็ถ่ายหลายที่แล้วก็หลาย action ด้วย
อ่าแสดงว่าเรื่องเล่านี้มันจะอยู่สักหนึ่ง อี พี ที่แปดในแปด
ผม
อี พี
ผม
เฮ้ย
อยู่ทุก อี พี
กระจายกระจายกระจายอยู่
เรื่องเล่าผมเยอะ โอเค
อ่าผมจะพูดแล้วหยุดหยุดห้ามพูดตลอดเลย
ไม่อะเรา
ผมจะเล่าครับผมจะเล่าพ่อหยุดห้ามพูดโอ้โหผมไม่ได้พูดเลยเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เรา เรา spoil เกินอ่ะเดี๋ยวเราพูดแล้วคนนิดนึงคนรู้เลย
อ่าแต่เราพูดอ่ะ <laughs> อ่าเข้าซีรีส์ไหมฮะ
ไม่รู้ไม่รู้
เออเอาซีรีส์อ่ะซีรีส์อ่ะ
อ่า
แล้วแล้ว
พูดอะไรดี
อันนี้กลับมาเข้าคือเข้าไม่ถูกแล้วนะ
ครับ
เอออ่ะอย่างนี้พอมันจะ on วันนี้แฟนๆก็แบบมีแฟนๆมาดูด้วยเออเป็นไง
ก็
โห
เตรียมพร้อมโชว์อะไรยังไงด้วยวันนี้เห็น
เรียก
มีโชว์แน่นอนใช่จริงๆ
ว่ามีโชว์ด้วย
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มีวันนี้มีหนึ่งโชว์ครับซึ่งจะเป็นเพลงที่ ทุกคนอาจจะได้ยินใน teaser ครับผมก็วันนี้พวกเราทั้งสองคนจะเอาเพลงนี้มาโชว์ครับผม
แต่ใน teaser แค่แบบเล็กน้อยมากๆของจริงเนี่ย
ใช่
มันมันอรุ่มอร่อยกว่านั้น
รุ่มอร่อย ใส่ผงนัวเยอะ
เออ
คือแบบมันมันแบบมันดีมันดีผมพูดได้เลยว่าอร่อยอร่อยครับ
แล้วคู่
แฟนๆต้องเตรียมอะไรบ้างเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมกรี๊ดไหม
เออ
เตรียมเสียงหัวเราะ
อย่างแรกตอนร้องเพลงเตรียมถ่ายคลิปไว้ก่อนแล้ว
ใช่ถ่ายคลิปปั่นเทรน
เออเพราะเราจะไปดู
ใช่สำหรับไปตัดลง TikTok หรือว่าช่องทางอื่นเพื่อโปรโมทด้วยนะฮะก็ก็ฝากแฟนๆที่น่ารักของพวกเราด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับฝากฝากฝากพี่ๆสื่อด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
เออ
สำคัญเลย
เอออ่ะและอย่างคู่เราถ้าถ้าสมมติให้คำสามคำสำหรับคู่เราคือเป็นคำอะไรดีเอาละยากอะไรมันยากเกินไปใช่ไหม
ให้คิดคนละสามก็ได้จะได้ไม่จะได้ไม่ต้อง
เออ
อ่า
อ่ะคนละสามใครก่อน
เผ็ดครบรส
เออ
อ่ะยังไงคะอธิบายได้ไหม อธิบายหน่อย
อ่ะ
ใครเผ็ด
อ่ะให้ใครอธิบายครับผม
ไม่เรา
อ่า
เรา
โอเคคำว่าเผ็ดก็คือมันจะมีบางช่วงเวลาในในเรื่องที่มันมีความเผ็ดอยู่ครบรสก็คือครบรสนะฮะมีหลายรสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มทุกรสชาติครับผม
อ่ะยิ้ม
ขมเค็มหวาน
หา <laughs> ขมคืออะไรอะไรขม
เออเออ
ก็ ก็อาจจะแบบ
ขมก่อน
ขมขมเลย
เค็ม อ๋อกลัวผี
เค็มก็
เค็มคืออะไร
น้ำตาเนาะเออ
น้ำตาไม่รู้เหมือนกันเค็มเค็มอาจจะแบบ
อุ๊ย น้ำตาเค็ม
อะไรนะเมื่อกี้
อาจจะเราป้อนชานมแล้วแบบเราไปดูดนิ้วหรือเปล่าอย่างนี้ไม่รู้
อุ๊ย <laughs> ไม่ใช่หรือว่าเตี๋ยวเป็ดเค็ม
ก็เลยแบบ ก็เลยเค็ม เออเตี๋ยวเป็ดก็ไม่ได้เพราะใช้มือกิน
เออ
เออ
เออเออเออ
ครับ
หวานหวาน
เออ
หวาน
ชานมไข่มุก
อันนั้น
หรือว่าปาก
เออ
<laughs> ปากหวานไงแบบพูดเพราะอย่างนี้ครับ
อืมถ้าหวานเนี่ยเรียกว่าหวานตั้งแต่ต้นจนเกือบจบ
อ๋อเราแล้วท้ายไม่ไม่หวานเหรอ
อ่าไม่แน่นะ
<laughs> ตอนนี้พูดมั่วไปหมดแล้ว
ไม่แต่ตอนจบเนี่ยเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันอีกทีตอนนั้นเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเยอะเดี๋ยวหลุดเยอะ
เพราะเดี๋ยวเราเราต้องมีดู final อี พี กันอยู่แล้วเราต้องมีอี
ใช
พี สุดท้ายอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมา
่
spoil ตอนนั้นอีกทีหนึ่งให้ทุกคนไปแบบลุ้นแบบจินตนาการก่อน
อ่า งั้นถาม love scene บ้างได้ไหมแน่นอนว่าหลายๆคนอยากรู้ว่าคู่เรามันจะแบบเป็นแนวไหนละมุนหวานๆหรือว่าดุเดือดลูก
อืม love scene ผมบอกให้เลยว่า
เออ
ทุกคนแบบขอกัดปากด้วยแบบกัดฟันด้วย
<laughs>
คือ love scene ทุกคนแบบว่า
จิกหมอนอะ
ไม่เคยเห็นไม่คิดคาดไม่เคยแบบจะจินตนาการถึง
เอาเอาเป็นว่ามีมีหลายระดับมีหลายระดับครับแต่มันอาจจะ
บอกแค่นี้เลย เรียกว่าทุกคนจินตนาการไม่ถึงอ่าคาดไม่ถึง
อื ม คาดไม่ถึง
โอเค ฉันรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันสนุกแค่ไหนเนาะ
<laughs> ลุ้นมากในวันนี้เนี่ย
หนักหนักทุกซีนอีกอีกซีนหนึ่งผมชอบช่วงช่วงช่วงสงกรานต์มากๆนะผมชอบ
เนี่ยเขาบอกให้ผมไม่ spoil เขาพูดไปเรื่อยๆเลยนะ
เอา
เนี่ย
ก็มันมีใน teaser ช่วงสงกรานต์เขาตัดมาแล้วไง
อ่านิดนึงนิดนึง
อันนี้
นิดเดียวนะ ให้สามสิบวิ
สนุก คือแบบบอกได้เลยว่ามัน มันเห็นแล้วมันแบบ อารมณ์ดีอารมณ์ดี
อารมณ์ดี
ไอเตอร์ได้ spoil ตามใจเขาบ้าง
เอ้ยผมพูดอะไรเขาเบรกตลอดเลย
อ่ะ spoil เต็มที่เลย
spoil อะไรเลย spoil อี พี หนึ่งแล้วกัน
เออ spoil เลย
ใช่ก็จริงๆ อี พี หนึ่งก็จะมีซีนที่ เด็กฝึกงานเข้ามาครับผมก็จริงๆ อี พี หนึ่งจะเป็นแบบ feel good ทั้งหมดเลยอาจจะไม่มีแบบ
อืม
ความขมหรือว่าอะไรพี่เจก็อาจจะสาววายนิดนึงนี้ครับ
นี่นี่กำลังจะบอกว่าพี่เจตไปจิ้นเหรอ
เอ้ยไม่รู้ต้องรอดูครับผมใช่
อ๋อต้องรอดู
มันจะมีอรรถรสที่แตกต่างจากนิยายป่ะคะระหว่างนิยายกับภาคซีรีส์
อ่ะคราวนี้
เออ จริงๆก็เปลี่ยนเยอะพอสมควรแหละครับเพราะว่าความเป็นซีรีส์คือมันเปลี่ยนแบบบทต่างๆเพราะว่ามัน
อืม
on ต่อจากอานนท์ด้วยครับมันก็ ทำให้แบบสลับไทม์ไลน์กันแล้วก็อาจจะ เปลี่ยนแบบความสัมพันธ์ของตัวละครไปบ้างครับผมก็
ครบรถ
ครบรสเหมือนเดิมครับผม
เรายังเน้นความสนุกแต่ว่ามันก็ ต้องดูว่า character ที่ออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนต้องรอดูใน อี พี หนึ่งในการตัดต่อแล้ว teaser เนี่ยผมบอกให้เลยว่ามัน แก้หลายทีมากๆ
แก้อะไร มีการมีการเพิ่มเพิ่มความสนุกความมันเข้าไปเออ
อ๋อเรียกเรียกว่าแบบปรับ เออเรียกว่าเออ เรียกว่าแบบว่าแบบเออมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าอะไรเงี้ยมี ไม่ใช่ปรับเปลี่ยนหมายถึง
คือสลับคือยำมั่วคือ
ไม่ใช่ยำมั่วไม่ใช่ยำมั่วไม่ใช่ยำมั่ว
อ่า ผมก็อุตส่าห์ช่วยแล้ว
ไม่ใช่ยำมั่ว
เรามีการปรับเปลี่ยนเรียงไทำลาย
ใช่เรียงทำลายแต่ละซีน
อืมเรียกว่าแบบ คือมันเอ้ย
เออโอเค
เหนื่อยใจ ผมว่าดูของจริงเลยดีกว่าวันนี้
ใช่วันนี้ได้รู้กันครับ อี พี หนึ่ง
อ่าแต่ถ้าวันนี้ใครไม่ได้ดู อ้วนหน่อยเอ้ยอ้วนอ้วน
โอ้ยอ้วน
อ้วน อ้วนหน่อยครับ
นี่นี่
อ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
โอเค อาจารย์เริ่ม
<laughs>
ครับ
อ้อนหน่อย
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูวันนี้นะครับผมว่าเสียใจแน่นอนเลยผมบอกให้
อ่า
แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าวันที่สิบเนี่ยเราจะได้ดูแบบ
พร้อมกัน
เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมกัน
ใช่แล้ว อีพี หนึ่งครับผมก็ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับเวลาสี่ทุ่มสิบห้านาทีครับผม
แต่รับชมย้อนหลัง
แล้วก็รับชมย้อนหลังที่ไหนครับ ย้อนหลังอะ <laughs> ย้อนหลังอะ
ไปกันหมดละอ่ะ
ติดเชื้อติดเชื้อ
รับชมย้อนหลังในที่ Mandee Channel นะครับแล้วก็ชม
ครับผม
uncut ได้ที่ไอ
ไอชีอีครับผม
ชี อีนะครับซึ่งบางซีนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเออ เนี่ยก็ต้องรอดูใน ไอ ชี อี เลยนะครับ
ย้อนหลังเวลาห้าทุ่มสิบห้าครับผมอ่า
ห่างไปหนึ่งชั่วโมงเอง
ใช่
เอาใหม่เอาใหม่รวบตึงใหม่อีกทีสิ
ครับ
ออกอากาศทางไหนนะออกอากาศทางไหนนะย้อนหลังทางไหน
อ่า
อ่า
อ่ะ
อีกรอบอ่ะ <laughs> ครับผมก็สามารถชมได้ที่ทุกวันศุกร์ที่ช่องวัน
อีกอีกรอบหนึ่งอ่ะ
สามสิบเอ็ด ครับ เวลา สี่ทุ่มสิบห้านาทีครับผม
ครับเราสามารถดูย้อนหลังได้ที่ Mandee Channel นะครับแล้วก็ดู uncut ได้ที่ ไอ จี อี นะคร
อาชีเวัลา
บ
ห้าทุ่มสิบห้านาทีครับผม
ครับ สำคัญมากๆนะทุกคน
อ่าสำคัญยังไม่จบยังไม่จบอ่า
สำคัญมากๆ
อย่าเพิ่งลุกไปไหนครับ
เออสำคัญมากๆฮะสำหรับใครที่ดูดูสดไปแล้วเนี่ยมาดูในเอ่อ uncut อีกทีนะครับเพราะว่ามันความคมชัดความเห็นรูขุมขนของผมเนี่ย
อ่า
จะได้รู้ว่าผิวผมก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ดีแค่ไหน <laughs>
ดีครับต้องรอชมนะฮะครับ
อยากเห็นมากวันนี้
แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กเนาะพูดคุยกันใน
ใน
ทวิต
ครับผมก็จริงๆทุกคนก็สามารถให้กำลังใจพวกเราผ่าน
ใน Twitter นะ
Twitter แล้วก็สามารถเล่นเทรนได้นะครับทาง Twitter นะครับของแต่ละ อี พี ครับผม
ใช่ครับสามารถติดตามเราใน Twitter ได้ที่เอ่อ my name is underscore ยิมไม่ใช่
อ่าอันนี้อันนี้แอคส่วนตัวแล้วครับผมของผมด้วยครับก็
เอาเหรอ
TutorKrp ครับแต่ถ้าเกี่ยวกับซีรีส์ก็ติดตามได้ที่แอคพี่เจตคนกลางครับผม
ครับ ซึ่ง
<laughs> เขาได้ติดพี่เจตมาเยอะไปหน่อยครับ
ซึ่ง มันก็ตื่นเต้นลนๆหน่อยวันนี้มันเป็น
อ่า
วันแรกในการที่จะได้ดูหรือว่าสัมภาษณ์มันรู้สึกตื่นเต้น
ลดลดความตื่นเต้นใช้พลังเอเลี่ยนหน่อยไหมคะ
อุ้ยเดี๋ยวจะเกิดเหตุอะไรหรือเปล่าเนี่ย เอาจริงวันก่อนใช่ไหมล่ะเอเลี่ยนคือฝนแบบเทมาเลย
นี่ก็ฝนเทอยู่นะ
อ๋อ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ฝนตกอยู่
สวัสดีครับพี่ออฟ
อุ้ย <laughs> พี่เอาสวัสดีครับ โอเค
เฮ้ย
<laughs> เอาครับต่อเลยครับ
ฝนตกเหรอ เรียกว่าเอเลี่ยนเนี่ยมากับฝนทุกที่ไม่ว่าจะไปที่น่านไปภูเก็ตไปทะเลทุกอย่างฝนตกหมดเลย
แล้วเอเลี่ยนเราหยุดฝนไม่ได้เลย
เอเลี่ยนขอสักสองตัวได้ไหม
สองตัว
เอ้ยถ้าบอกมันเดี๋ยวเลขเลื่อนนะ
ผมว่ามันยังอยู่ช่วงต้นไป
อ๋อต้องต้องรอใกล้ใกล้ออกอุ้ยนี่พลังเอเลี่ยนจริงปะเนี่ย
เขายังไม่ได้ อุ้ย เห็นไหม บอกแล้วอย่าทัก
นี่ อะไรอ่ะ
ทักไม่ได้เลย ชอบหลังๆเนี่ยเมื่อวานถ่ายกับพี่ปีก็ ก็ก็มี
อุ้ย
ก็ก็เขามีพลังต่างๆมาแบบเยอะแยะมากเลย รู้สึกว่า มันอยู่ในช่วงสลากกินแบ่งยังไม่ออกเลข
อ่า
ยังบอกตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเลขไม่ตรง
เดี๋ยวเลขเคลื่อนครับเดี๋ยวเลขเคลื่อน
โอเค โอเค
ครับ ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ
แบตหมดแล้วนะ
อ่ะ เรียกก็ยิ้มกล้องนี้นะ
นาน
วิดีโอกล้องนี้หน่อยนะกล้องนี้นะส่งมาส่งมาเออโอเค
อ่ะแถวล่าง
แถวล่าง
อ่ะภาพนิ่งกล้องนี้หน่อยครับ ขอบคุณค่ะ ขออีกท่าหนึ่งอ่ะขอบคุณครับ
อ่ะเตอร์ยิ้มพี่ขอกล้องนี้นะ โอเค
อ่ะขึ้นมากล้องนี้ต่อ
กล้องกับกล้องนี้นะหนึ่งสองสามขออีกท่าหนึ่ง
หนึ่งสองสามโอเค ขอบคุณค่ะ
ข้างล่างด้วยครับ
หนึ่งสองสาม
ยกมือเลยกล้องไหนต่อ
อันนี้ด้วยครับ อันนี้ก่อนนะ
อ่ะไปทางไปทางซ้ายแล้วค่อยปาดมา